ไปดูที่พิจิตรกันบ้าง พิจิตรนี่ต้องรองรับสถานการณ์ทั้งน้ำยมแล้วก็น้ำน่านเลยโดยเฉพาะแม่น้ำน่านตอนนี้ปริมาณน้ำสูงมากสูงกว่าระดับตลิ่งนะคะ
อืม ครับ
และไหนยังต้องเตรียมการรับมือกับพายุบัวลอยที่จะพาให้ฝนมาเพิ่มในประเทศไทยอีก จึงมีการเสริมมาตรการกันเข้มข้นค่ะ เจ้าหน้าที่สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพิจิตรเร่งติดตั้งเครื่องสูบน้ำ สิบสอง เครื่องในพื้นที่จังหวัดพิจิตรนะคะโดยขอรับการสนับสนุนเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่จากศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต แปด กำแพงเพชรจำนวน สี่ เครื่อง มาติดตั้งเสริมกับเครื่องสูบน้ำของที่ทางเทศบาลเมืองพิจิตรมีอยู่เดิมด้วย เพื่อเป็นการเร่งระบายน้ำเตรียมป้องกันมวลน้ำที่อาจจะทะลักเข้าท่วมย่านเศรษฐกิจในตัวเมืองพิจิตรหลังจากระดับน้ำในแม่น้ำน่านที่ไหลผ่านจังหวัดพิจิตรขณะนี้ยังสูงกว่าตลิ่งค่ะ โดยที่สถานีวัดน้ำ เอ็น เจ็ด เอ บ้านราชช้างขวัญอำเภอเมืองพิจิตรระดับน้ำในอยู่ที่ สิบ เมตร ห้าสิบเอ็ด เซนติเมตร ซึ่งโดยตัวเลขนี้ก็จะถือว่ายังสูงกว่าตลิ่งอยู่ประมาณสัก หกสิบ กว่าเซนนะคะ และระดับน้ำก็ยังสูงกว่าท่อระบายน้ำของทางเทศบาลเมืองพิจิตร น้ำไหลจากที่สูงกว่าลงสู่ที่ต่ำกว่าเสมอคุณผู้ชมคะ เพราะฉะนั้นจึงจำเป็นต้องปิดท่อระบายน้ำทั้งหมดเพื่อป้องกันน้ำจากแม่น้ำน่านมันไหลย้อนท่อแล้วเข้ามาท่วมในย่านเศรษฐกิจชุมชนตลาดร้านค้านะคะ และขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่จากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเร่งออกสำรวจและเสริมคันดิน เสริมแนวกั้นกระสอบทรายให้แข็งแรง แจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่ราบลุ่มริมแม่น้ำน่านแม่น้ำยม รวมไปถึงผู้ที่อาศัยใกล้ทางน้ำเชิงเขาเพชรบูรณ์ให้เฝ้าระวังติดตามสถานการณ์น้ำและฝนที่ตกสะสมต่อเนื่องในช่วงนี้ค่ะ
ครับคือนอกเหนือจากน้ำเหนือที่มาเยอะแล้วนะครับท่านผู้ชมฮะ ฝนที่ตกอยู่ในพื้นที่เหนือเขื่อนเจ้าพระยาก็เยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้นตอนนี้เขื่อนเจ้าพระยาอั้นไม่ไหวแล้วฮะต้องปรับเพิ่มการระบายน้ำจาก สองพันสองร้อย อั้นมาหลายสัปดาห์นะครับท่านผู้ชมคือสูงสุดของหน้าน้ำที่ผ่านมาเนี่ยคือ
ค่ะ
สองพันสองร้อย ล่าสุดไม่ไหวแล้วฮะขยับเพิ่มเป็น สองพันสามร้อย แล้วนะครับ